แบงค์ศรรามขอเสียงอีกครั้งหนึ่งให้น้องแบงค์หน่อยค่ะ
สุดยอดเลยครับขอบคุณทุกคน
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เต้นใส่ไม่ยั้งเลยขอบคุณมากค่ะ
อนุญาต ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
จะซับให้ก็เกรงใจ
ขอเป็นเปลี่ยนเป็นแบงค์พันมาซับเหงื่อพวกหนูได้ไหม
โอ้ตายแล้ว
ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ฝั่งนี้แบงค์พันซับเหงื่อหน่อยได้ไหมคะ
อ่า อ๋อสนุกไหมคะ สนุกไหมคะจอยมากฝั่งนี้คือแบบแม่แม่เอาล่ะเออ
อ่ะระหว่างนี้ก็ให้น้องแบงค์แบบทักทายแม่ ๆ ไปก่อน ถ่ายลงถ่ายรูป
สนุกเนาะสนุก
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ
คือแบงค์น้องแบงค์อ่ะแบงค์แบงค์เอาซับหน้าแล้ว
ขอบคุณครับ
พี่แจ๊คเราพูดมาทั้งวัน
ซับหน้าแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เออ
เราได้แบงค์พันซับเหงื่อโอ้โห
ดูมากเลยน้องแบงค์
ต้องซับคนที่มาให้เราด้วย
โอ้ยนะคะ
ขอบคุณครับ
น้องแบงค์นี่เขาปากศักดิ์สิทธิ์นะคะ พูดอะไรได้อย่างนั้นเลย
บอกว่า
คือพูดเล่นๆครับไม่คิดว่าจะได้จริง
โอ้โหแต่ว่า
น้องแบงค์รู้สึกยังไงบ้างคะ มาไทยรัฐแฟร์ของเราในวันนี้
เอาจริงเป็นเกียรติมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นนะครับ คิดไว้แล้วครับว่าบรรยากาศด้านหน้าเวทีต้องสนุกแบบนี้แน่นอน
ม่วนจอยแน่นอน
แล้วก็งานของไทยรัฐแฟร์นั้นต้องยิ่งใหญ่แน่นอน แล้วก็จริง ๆ ด้วยมีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยครับ เสียดาย
อ่ะถ้างั้นพี่ถามนะคะว่าจริง ๆ แล้วตัวน้องแบงค์เนี่ยเป็นสายกินสายมูหรือสายดูโชว์คะเอาจริงๆ
จริง
สามอย่างอะอยากรู้
ไม่น่าถามเลยนะครับ เพราะว่า
สายอะไรนะ
เราเจอกันบ่อยอยู่นะ
สายมู
แฟนๆเขาบอกว่าสายมูจริงหรือจะเปล่าจ้าน้องแบงค์
ไม่ไม่ไม่มูครับเป็นคนไม่ชอบมู
โอ้โห
ไม่มูเลย
เรื่องมูไม่อย่ามาคุยกันนะครับอันนี้ไม่ชอบ
โอ
อ่า
จริง้
ปฏิโทษปฏิถังว่าแล้วน้องแบงค์มีเลขในใจไหมคะ งานไทยรัฐแฟร์วันนี้ขอสองตัวหน่อยได้ไหมคะ
ๆเลขในใจอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่รู้ว่าในใจมีพี่แจ๊กกะลีนอยู่
ว้าวน้องแบงค์มาบอพี่ก็เขินนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะต้องบอกแม่แม่พี่ๆทุกคนเลยค่ะน้องแบงค์น่ารักมาก พอทราบว่าแบบว่ามีไทยรัฐแฟร์เราติดต่อไป น้องแบงค์ก็คิวเยอะใช่ไหมคะแม่แม่ๆน้องอุตส่าห์มาให้ขอบคุณน้องแบงค์จริงๆนะคะ
ขอบคุณครับ
เจริญเจริญนะลูก
อ่ะไหนๆก็เชิญชวนแล้วกันค่ะแบงค์ค่ะเชิญชวนมาเที่ยวงานหน่อย
ไทยรัฐแฟร์หน่อยค่ะ เชิญชวนหน่อย
ครับ ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับงานไทยรัฐแฟร์นะครับ เราจัดทั้งหมด 4 วันนะครับ มากิน มามู มาดูโชว์นะครับ วันนี้เป็นเพียงวันแรกเท่านั้นนะครับ กับแบงค์ศรรามนะครับ ก็หวังว่าจะมอบความสุขให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่สนุกไหมครับวันนี้
อ๋อ
อ๋อฝั่งนี้
งานเรามีทั้งหมด 4 วัน
อ๋อฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
ถูกไหม
ฝั่งนี้ครับเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
เด็กเล็กเด็กน้อย
ครับนั่งเต้นน่ารักมากเลยครับ
โอ้ยเด็ก เต้นทั้งหมดโอ้ยเอ็นดูมาก
แล้วก็ยังมีศิลปินอีกหลายท่านเลยครับ
ค่ะ
ที่จะมาเจอกับทุกๆท่านนะครับ ในงานไทยรัฐแฟร์นะครับ เรามีทั้งหมด 4 วันนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ใครไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับ มาที่นี่เลยของกินอร่อยอร่อยเพียบนะครับของดีๆนะครับ มีให้ดูแล้วก็มีให้มูกันด้วยนะครับเผื่อใครมีโชคมีลาภนะแบบรวยจากงานนี้ก็เป็นได้นะครับ
สาธุ
ดูนะคะ โอ้โห
มากันเยอะๆนะครับ
โอ้โหขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ แบงค์นี่น่ารักตัวจริงทั้งหน้าจอหลังจอน่ารักจริงๆนะเจริญเจริญนะลูกเนาะโอ้
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวให้น้องแบงค์ไปพักผ่อนก่อนขอบคุณน้องแบงค์มากเลย
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณไทยรัฐนะครับ ขอบคุณด้อมเด็กวัดเสียงหวานด้วยนะครับขอบคุณทุกทุกๆท่านเลยครับ
โอ้
อ่าขอขอบคุณน้องแบงค์ศรรามน้ำ